กลับมาในช่วงนี้นะครับจะพาไปชมคอนเสิร์ตของ 3 หนุ่มเสียงดีครับตู่ภพธรสแตมอภิวัฒน์และก็เบนชลาทิศ
อืม อืม โอ้โหฟังนักร้องแต่ละคนนะคะฟังชื่อแล้วนะคะรับประกันความเพราะค่ะไปฟังกัน
ถูกใจคอเพลงโรแมนติกไปเต็มๆค่ะ เมื่อสามหนุ่มสามสไตล์ ตู่ภพธรเบนชลาทิศและสแตมอภิวัตที่พร้อมใจกันมาโปรยเสน่ห์และเสียงเพราะๆเอาใจแฟนเพลงใน Closer to You Concert ซึ่งงานนี้ตู่ภพธรขอโชว์ฝีมือเล่นเปียโน และนำเพลงใหม่ทุกเมื่อเพื่อเธอมาร้องให้ฟัง โดยยังไม่ลืมหยิบเพลงฮิตประจำตัวอย่างถ้าหากและโปรดอย่ามาสงสารมาฝากด้วยค่ะ จากนั้นก็ถึงคิวของนักร้องเสียงทรงพลังเบนชลาทิศที่เจ้าตัวขนมุกแพรวๆตามสไตล์มาเรียกเสียงฮาและสะกดคนดูอยู่หมัดกับหลายเพลงฮิตของตัวเอง รวมทั้งชวนเพื่อนสาวเสียงดีมาเรียม B5 มาร่วมโชว์อีกด้วยค่ะ ก่อนจะปิดท้ายด้วยหนุ่มสแตมอภิวัตที่ entertain คนดูให้ฮาไปพร้อมๆกับความซึ้งหลากหลายเพลงเพราะคุ้นหู ทั้งสบู่ มันคงเป็นความรักและเพลงชายกลางค่ะ ซึ่งพอจบคอนเสิร์ตแล้วนายเอนเตอร์เทนยังแอบเก็บภาพซีนหวานๆของเบนชลาทิศที่ควงแฟนหนุ่มเครางามตามมาให้กำลังใจถึงหลังเวที ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าหนุ่มคนนี้ชัดๆ หลังจากยอมรับเรื่องรสนิยมทางเพศค่ะ
น่ารักนะ
ได้ยินตอนท้ายไหมเมื่อกี้
ถูกเขาก็แซวกันอยู่ว่านี่ตากล้องของนายเทนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการแซวกันขำๆเนาะพี่เบนเขาก็น่ารักนะคะ
ครับ คนน่ารักอยู่แล้วนะ
แล้วเป็นคนค่อนข้างที่เปิดเผยด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะน่ารักทีเดียวค่ะอ่ะมาที่ข่าวต่อไปดีกว่าค่ะโอ้โหสัปดาห์
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
เฮ้ยที่รักเราออกทีวีว่ะ <laughs>